สวัสดีครับ พบกับผมเฮียซ้งอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ทีเด็ดฟุตบอลมันๆในวันนี้ เฮียอยากจะขอแนะนำหากใครที่กำลังมองหาเว็บไซต์ที่มีความน่าเชื่อถือ ระบบ auto ฝากถอนง่าย โอนไว ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ต้องรอนาน ไม่ต้องแจ้งสลิป เฮียได้ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างแล้วนะครับผม ที่สำคัญนะครับผมตอนนี้ทางสปอนเซอร์ได้จัดกิจกรรมให้สมาชิกได้มาร่วมสนุกกันนะครับผมในศึก Merseyside Derby Match หงแดงลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันสามารถเข้าไปกดติดตามร่วมกิจกรรมกันได้ในแฟนเพจ Facebook นะครับ ไปกันที่คู่แรกเลยนะครับผมในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก RB ไลป์ซิกจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลคู่นี้จะลงเตะในเวลา 3:00 ของค่ำคืนนี้นะครับ RB ไลป์ซิกเจ้าบ้านตอนนี้รั้งอันดับที่ 2 ของบุนเดสลีกาเยอรมันอยู่ ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 21 นัด ชนะ 13 เสมอ 5 แพ้ไปแค่ 3 นัดนะครับ ผลงานล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเอาบวกไป 2-1 ส่วนทีมเยือนอย่างหงแดงลิเวอร์พูลตอนนี้รั้งอันดับที่ 4 ของพรีเมียร์ลีกอยู่ ในขณะที่เฮียอัดคลิปนี้นะครับผมด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 24 นัด ชนะ 11 เสมอ 7 แพ้ไป 6 นัดนะครับ ผลงานล่าสุดเนี่ยอย่างที่ทราบกันนะครับผมบุกไปพลาดท่าแพ้ให้กับเลสเตอร์ซิตี้ที่โดนเลสเตอร์ซิตี้ยิง 3 ลูกใน 7 นาที 3-1 คู่นี้นะครับผมยังไม่เคยเจอกันเลยนะครับในศึกบอลยุโรปหรือแม้แต่แมตช์กระชับมิตรนะครับผม ดังนั้นเกมนี้นะครับผมหลายๆคนเนี่ยเฮียมองว่าอาจจะเชื่อใจไปที่ทีมเยือนอย่างหงแดงลิเวอร์พูลนะครับผมที่จะมั่นใจในฟอร์มการเล่นของบอลถ้วยยุโรปนะครับผมแต่ถ้าเราเข้าไปดูที่ขุมกำลังของแต่ละทีมแล้วนะครับผม RB ไลป์ซิกเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าประสบปัญหานักเตะบาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับผมและก็เป็นตัวมีชื่อทั้งนั้นนะครับผมนับตั้งแต่แดนหลังอย่างเบนจามินเฮนริชแล้วก็แดนกลางนะครับผมอย่าง คอนราดไลเมอร์นะครับโซบอสซาไลนะครับผมและถ้ามาดูในแดนหน้านะครับผมก็มีเอมิลฟอสเบิร์กนะครับผมฟาบริสฮาร์ตแมนนะครับผมที่ได้รับอาการบาดเจ็บไม่น่าจะได้ลงในเกมนี้นะครับผมแต่ยังไงแล้วเนี่ยเฮียยังมองว่าแท็กติกของ RB ไลป์ซิกเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลค่อนข้างจะแพ้ทางนะครับผมถ้าใครนึกไม่ออกนะครับผม RB ไลป์ซิกใช้แผนการเล่นรูปแบบเดียวกับไบรตันนะครับผมที่บุกมาเฉือนเอาชนะลิเวอร์พูลคาบ้านไปได้นะครับผมดังนั้นคู่นี้ไม่ต้องดูตัวเจ็บของลิเวอร์พูลเลยครับผมเฮียมองว่าระบบของ RB ไลป์ซิกนั้นจะเฉือนเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ในเกมนี้ขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่าง RB ไลป์ซิกนะครับ คู่ต่อมานะครับผมในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ที่น่าสนใจคู่หนึ่งในค่ำคืนนี้เลยทีเดียวนะครับผมเมื่อบาร์เซโลนาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของปารีส แซงต์ แชร์กแมงคู่นี้จะลงเตะในเวลา 3:00 ของค่ำคืนนี้นะครับบาร์เซโลนาเจ้าบ้านตอนนี้รั้งอันดับที่ 3 ของศึกลาลิก้าลีกสเปนอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 22 นัดชนะ 14 เสมอ 4 แพ้ไปแค่ 4 นัดนะครับผมผลงานล่าสุดเนี่ยเรียกได้ว่าทำได้ยอดเยี่ยมมากๆด้วยการเปิดบ้านถล่มเดปอร์ติโวอาลาเบสไปถึง 5-1 ส่วนทีมเยือนอย่างปารีส แซงต์ แชร์กแมงนะครับตอนนี้รั้งอันดับที่ 2 ของศึกลีกเอิงฝรั่งเศสอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 25 นัดชนะ 17 เสมอ 3 แพ้ไป 5 นะครับผมผลงานล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเฉือนเอาชนะนีสไป 2-1 คู่นี้นะครับผมเจอกันล่าสุดเนี่ยต้องย้อนไปถึงปี 2017 เลยนะครับผมเมื่อเดือนมีนาคมในบ้านของบาร์เซโลนาแล้วก็เป็นบาร์เซโลนานะครับผมที่เปิดบ้านถล่มปารีส แซงต์ แชร์กแมงไปถึง 6-1 นะครับผมเรียกได้ว่าเกมนั้นเนี่ยแพ้แบบหมดรูปเลยนะครับสำหรับปารีส แซงต์ แชร์กแมงเกมนี้นะครับผมถ้าเราไปดูที่ตัวนักเตะนะครับผมเช็คอาการบาดเจ็บนักเตะของแต่ละฝ่ายแล้วก็ฝั่งเจ้าบ้านนะครับผมตัวหลักๆที่สำคัญที่ได้รับอาการบาดเจ็บก็คือเคราร์ด ปิเก้นะครับผมเซอร์จิโรเบโตฟิลิเป้คูตินโยนะครับอันซูฟาตินะครับผมแล้วก็มาตินเบรดเวดนะครับผมที่ไม่สามารถลงสนามได้ส่วนเลโอเนลเมสซี่เนี่ยพร้อมลงสนามอย่างแน่นอนแล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยยิงไปถึง2ลูกนะครับผมตอนนี้เฮียมองว่าเลโอเนลเมสซี่เนี่ยเริ่มกลับมาแล้วนะครับผมกลับกันนะครับปารีส แซงต์ แชร์กแมงเนี่ยประสบปัญหานักเตะบาดเจ็บตัวสำคัญหลักๆคือ2คนก็คือเนย์มาร์และก็อังเคิลดิมาเรียนะครับผมซึ่ง2ตัวนี้เนี่ยไม่มีตัวที่จะทดแทนในตำแหน่งนี้ได้เลยนะครับผมถึงมีก็เล่นไม่ได้เทียบเท่านะครับผมดังนั้นคู่นี้นะครับผมเฮียมองว่าเลือกเชียร์ไม่ยากนะครับเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนาที่ช่วงหลังเนี่ยฟอร์มกลับมาแล้วเมสซี่ยิงได้แล้วดังนั้นคู่นี้เลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนานะครับ คู่ต่อมานะครับผมเราจะไปกันที่ศึกฮอลแลนด์ลีก 2 นะครับเฮลมอนด์ สปอร์ตจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอัลเมเร่ ซิตี้คู่นี้จะลงเตะในเวลา 4 ทุ่มครึ่งของค่ำคืนนี้นะครับเฮลมอนด์ สปอร์ตเจ้าบ้านตอนนี้รั้งอันดับที่ 14 ของลีกอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 22 นัดชนะ 6 เสมอ 8 แพ้ 8 นะครับผลงานล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับเทลสตาร์มา 1-1 ส่วนทีมเยือนนะครับผมอย่างอัลเมเร่ ซิตี้ตอนนี้รั้งอันดับ 3 ของลีกอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 22 นัดชนะ 15 เสมอ 5 แพ้ไปแค่ 2 นัดนะครับผมผลงานล่าสุดเนี่ย เรียกได้ว่าบุกไปพลาดท่าแพ้ให้กับ NAC เบรดามาถึง 4-0 คู่นี้นะครับเจอกันล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่ 25 กันยาปี 2020 ในบ้านของอัลเมเร่ ซิตี้แล้วก็เป็นอัลเมเร่ ซิตี้นะครับผมที่เปิดบ้านเอาชนะเฮลมอนด์ สปอร์ตไป 2-0 ส่วนเกมล่าสุดที่เจอกันในบ้านของเฮลมอนด์ สปอร์ตนั้นเจอกันเมื่อเดือนสิงหาปี 2019 แล้วก็เสมอกันไป 1-1 นะครับเกมนี้นะครับผมคนส่วนใหญ่เนี่ยมองราคาแล้วเนี่ยน่าจะเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างอัลเมเร่ ซิตี้ด้วยความที่ว่าบอลค่อนข้างจะต่างอันดับกันค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่ถ้าเรามาดูสถิติของเฮลมอนด์ สปอร์ตนะครับ7 นัดหลังสุดของเฮลมอนด์ สปอร์ตไม่เคยแพ้ใครนะครับเสมอไป 5 นัดชนะไป 2 นัดนะครับผมดังนั้นเกมนี้เฮียมองว่าเฮลมอนด์ สปอร์ตเนี่ยมีดีพอที่จะยันเสมออัลเมเร่ ซิตี้ไปได้นะครับผมเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านเฮลมอนด์ สปอร์ตนะครับ คู่สุดท้ายนะครับผมในศึกฮอลแลนด์ดิวิชั่น 2 นะครับผมคัมบูจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ FC ออสคู่นี้จะลงเตะในเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีของค่ำคืนนี้นะครับคัมบูเจ้าบ้านตอนนี้เป็นจ่าฝูงของลีกอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 22 นัดชนะ 17 เสมอ 2 แพ้ไปแค่ 3 นัดนะครับผลงานล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะมาทริสมา 2-0 ส่วน FC ออสทีมเยือนนะครับผมตอนนี้รั้งอันดับที่ 12 ของลีกอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 23 นัดชนะ 8 เสมอ 4 แพ้ไปถึง 11 นัดนะครับผลงานล่าสุดเนี่ยเรียกได้ว่าทำได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับผมด้วยการเปิดบ้านถล่มอัลแซกอักมาเยาวชนไป 6-0 คู่นี้เจอกันล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่ 19 กันยาปี 2020 ในบ้านของ FC ออสแล้วก็เสมอกันไป 2-2 ส่วนเกมล่าสุดที่เจอกันในบ้านของคัมบูนั้นก็เป็นคัมบูนะครับผมที่ถล่มไปถึง 5-1 เมื่อเดือนตุลาปี 2019 เกมนี้นะครับผมเฮียมองว่ายังไงแล้วเนี่ยคัมบูเนี่ยชนะแน่นอนนะครับผมแต่ ถ้าจะให้ยิง FC ออสถึง 3 ลูกเนี่ยเฮียมองว่าโอกาสค่อนข้างจะน้อยนะครับผมดังนั้นคู่นี้ขอเลือกเชียร์ไปที่ FC ออสนะครับที่จะแพ้แต่ไม่ถึงหลักที่ตั้งไว้นะครับ ก็จบกันลงไปแล้วนะครับผมสำหรับทีเด็ดฟุตบอลในค่ำคืนนี้สรุปให้ฟังสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับทีเด็ด 4 ทีมสำหรับค่ำคืนนี้ก็คือ RB ไลป์ซิก บาร์เซโลนา เฮลมอนด์ สปอร์ตและก็ FC ออสนะครับ อย่าลืมนะครับหากชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดทีเด็ดในทุกๆวันนะครับผมและใครสนใจคู่ไหนเป็นพิเศษแล้วก็สามารถติดตามเฮียมาในแฟนเพจ Facebook ของเฮียซ้งได้เลยนะครับผมเฮียจะคอยตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับผม และที่สำคัญที่สุดนะครับใครต้องการสนับสนุนเฮียซ้งนะครับผมสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างที่เฮียปักหมุดไว้ให้นะครับเพื่อสนับสนุนเฮียซ้งให้ได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับขอบคุณครับ